พี่อิ่มสวัสดีครับพี่นิ่มสวัสดีครับ คุณสกายเข้ามาไหมมา นะมาเข้ามาให้หมด อันนี้คือเขา คือ ผมชวนไปแล้ว แล้วยังไงต่อ เฮ้ย โอ้โห
ติดแอคซะแล้ว
ติดเท่ว่ะ อันนี้คือที่คุณ
เอา
สอนผมว่า อุ๊ย เอ้ายังไง
เอาคุณชัดเจนเอาสวัสดีครับอันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอครับ
ไลฟ์สดครับคุณ
โอ้ ย
ไม่รู้เลย
อันนี้ผมต้องอยู่ใน เฮ้ยทำไมคุณเมื่อกี้มันคือการโพสต์สามเหลี่ยมที่คุณสอนผมปะ
ไม่อัน
คือแฟชั่น
นี้ผมนั่งปกติผมนั่งปกติไม่รู้ว่ามีกล้องด้วยผมนั่งปกติเฉยๆก็
อ่ะสมมติหน้าปกติของคุณคืออย่างนี้ ยังไงนะ
อย่างนี้เฉย
อันนี้คือจะเข้าแฟชั่นคือต้องนั่งท่านี้ป่ะหรือว่าสมมติว่าผมจะไปแฟชั่นน่ะ
ไม่ อันนี้ไม่ได้คุณการเป็นแฟชั่นมันคือความธรรมชาติผมนั่งเนี่ยคือความธรรมชาติของผม
อันนี้คือนั่งรออะไรในหัวคิดอะไรอยู่
อันนี้ คิดว่ากูทำอะไรอยู่ควรกลับบ้านเวลานี้
อ๋อ อันนี้คืออ๋ออันนี้คือถ้าคิด
<laughs> ควรกลับบ้านได้แล้ว ครับ
อ๋อถ้าเป็นผมคิดผมจะแบบผมจะอันนี้คือผม
คิด ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องไม่ได้
คิดแล้ว ไม่ถูก คิดจริงๆคือ
เปลี่ยนหลังจากนี้คุณเปลี่ยนนะ คุณต้องเปลี่ยนนะ
อ่า
สัญญากับผม
อ่า สัญญา
โอเคอ่ะเอาตอนนี้นะ
อ่า
ผมกลับบ้านเจอกันครับอ่ะคุยกับสกาย
ไม่ตอนนี้คุณต้องทำอย่างหนึ่งก่อน
เสียงอะไรครับ
ไปเติมลิฟต์ก่อนคุณเขาบอกให้คุณไปเติมลิฟต์
พอดีซีนเมื่อกี้มันอ้าวนี่ดูตัวอย่าง
อ้าว คิดเหมือนกัน
เฮ้ยเมื่อกี้คิดเหรอวะเอ้ยธรรมชาติมากเลยเพื่อน
เอา ไม่คิด เฮ้ยนี่คุณถ่ายซีรีส์อะไรกันอยู่ไปะเนี่ยดูเหมือนอยู่กองถ่ายเลยอะ
เนี่ยอยู่เพิ่งเลิกกอง
เอ้า
อุ้ยโอ้ตก
อยู่กองถ่ายถ่ายเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเรื่องอะไร High School Frenemy สิครับมิตรภาพ
เฮ้ย อันนี้
มิตรภาพ ภาพประตู
เออเกือบลืมชื่อเรื่องแล้วเพื่อนกู
เรื่องนี้พี่ถาเขาเคยคุยกับผมว่ามันเป็นเขาเรียกโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดใน part หนึ่งเลยนี่
เฮ้ย
โอ้ยจุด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 ไม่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 
ไม่ ชัดเจนไม่ spoil ขอร้อง
ไม่ไม่
เอาเหรอ
จริงๆไม่
ไม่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 
ตอนแรกเขาจะมีเอาเหรอไม่ได้สักนิดบอกต่อจำนวนตอนก็ไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอ
ได้เลยไม่ได้เลย ไม่เพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเนี้ยไม่
ซีรีส์นี้มีประมาณ48ตอนป่ะที่จะ on
น้อยน้อยไป
น้อยไปอ่ะ
98 98ตอน
98เราจะ on คือซีรีส์พี่ถาบอกผมว่าเขาจะ
90
on ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยทุกวัน
ไม่พอไม่พอ7 วันก็ไม่พอ ไม่พออยู่ดีไม่พอ
จริงเหรอ อ่ะแล้วคุณจะ on ที่ไหนเนี่ยเกิน7วัน คุณจะ on ที่ไหนเนี่ยเกิน7วัน อ่ะ
เดี๋ยวผมคิดแป๊บนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอฝากผลงานแล้วกัน
อ่า
ขอฝากผลงานตอนนี้ Netflix
เฮ้ย
ไม่ยังไม่มีติดต่อมายังไงก็ฝากเลยครับ
อ๋อ
ถ้ามีก็ติดต่อมาด้วยนี่คือขายอย่างนี้เลย
ตกใจผมนึกว่า Netflix ซื้อแล้ว
ก็คือไลฟ์
ไม่
ครับผม
เอาแท็ก
แต่เผื่อมีแบบ
ไม่จริงๆจริง
แต่เผื่อมี
เอาฝากผลงานฝากผลงาน
ลูกค้า Netflix ดูไลฟ์อยู่ Netflix ดูไลฟ์อยู่
ได้หมดเลยลูกค้าอะไรก็ได้เข้าได้หมดเลย
ก็ได้ห มดเรา on ที่ไหนก็ได้แต่ขอเรา
ได้หมด
on จันทร์ถึง
ผมเก่งเฮ้ยหลายๆคนเข้าใจผมผิดว่าผมไม่ยิ้ม
อาทิตย์
ผมยิ้มได้นะ
ยิ้มสิ ยิ้ม ยิ้ม
เนี่ย เป็นกันซะอย่างเงี้ย
ไหนลองยิ้มสิอ่ะยิ้ม ยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะสกายยิ้มสิ
ฝากด้วยครับ High School Frenemy ครับ
ยิ้มสิ
เนี่ย
คิดดิ
พี่ฝนขยี้กูละตอนเนี้ย
ยิ้มสิ
เย็น
ยิ้มสิ อ่ะยิ้มให้กันสิ
อาจจะเอาจริงมึงยิ้มบ่อยๆมึงน่าเล่น
ยิ้มให้กันสิ ชัดแจ๋ว
จินปะเนี่ยจ๋า
เดี๋ยว ลาพี่ฝนก่อน
พี่หัวกลับแล้วสวัสดีครับ
โอ้โหยิ้มเป็นลางโคตรไว
เฮ้ย
กลับแล้ว ดึกแล้วดูดิ
วันนี้ ทำไมปกติเลิกกอง4 ทุ่มเลยวันนี้มัน4 ทุ่มจะครึ่งแล้วมันช้านานี้สกายเล่นไม่ได้พี่หรือว่า
เปล่าเขาชิวเขาชิวเขารับ
อ๋อ
เฮ้ย
อากาศถ่ายชิวเลย
นี่คุณจะบอกว่ากองทำงานช้า ฮะ
ไม่ผมจะบอกว่า
คุณชัดเจน
พอวันนี้เก็บคุณสองคนอ่ะมันช้าพอไม่มีผมอ่ะพอมีผมปุ๊บมีพร้อมเงี้ยมีผมเงี้ยมันถ่ายเร็วเลยเห็นปะมันแบบเล่นผ่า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 น
ถ้ามี
แต่พอให้คุณ
มึงไม่เท่าไหร่ชัดเจน
สองคนมัน
ต้องให้คนนี้ชื่อเฟิร์สก่อน
ไอพ
ไอ้เฟิร์สอ่ะ
ร้อมอ่ะเป็นไง
เออ ชัดชัดแจ๋วเลยคนเนี้ย
แต่เมื่อเช้าเขาผ่านเลยนะเขาเล่นไม่มีแก้เลยนะ
เพราะว่า
ไม่มี
อะไร
พูดเขาเลยไม่ต้องแก้อะไร
ไม่พูดได้เลย ไอตอนซ้อมแล้วเก่งเหลือเกิน พอตอนเล่นเวลาจริงปุ๊บ
ไม่อันนี้พูดแบบสมมติหนึ่งไอ้8,000คนดูจะบอกว่าจริงๆเรื่องนี้สำหรับผมว่าน่าติดตามมากคือ High School Frenemy เนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ยังไม่รู้ on air เมื่อไหร่แต่เท่าที่ผมได้ ดูบทแล้วก็ลงไปเล่นผมรู้สึกว่าตัวละครทุกตัวละครมีมิติมากน่าสนใจ
ไม่ครับ
น่าติดตามมากๆ
ในวันนั้นผมได้ข่าวว่าคุณไปแอบต่อยมวยด้วยเหรอ ซุ่มซ้อมเหรอ
ไปใช่เพราะว่าพี่ฝนบอกว่าเดี๋ยวตอน16ชัดเจนต้องลุกขึ้นมาสู้ละ
เฮ้ย EP สุดท้าย
หนึ่งคนกับ ทั้งโรงเรียนชัดเจนคนเดียวไหว
แล้วชัดเจนยังไม่ย้ายอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย spoil
เฮ้ยเอ้ย
ไม่หนึ่งคนกับทั้งโรงเรียน
เออ
อะไรวะเอ้ยไม่เอาดีกว่าอะไร
แม่งกลัวหลุด โอเคโอเค
เอากลับบ้านดีกว่าพักผ่อน
เดี๋ยวกลับบ้านละ
อ่ะ
พักผ่อนเจอกันเจอกัน thank you ไว้เจอกันชัดเจน
เจอกันคิวหน้า ฝากด้วยครับ
แล้วเจอกันครับชิง
เจอกัน
สวัสดีครับชิงกับเซนบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี ครับ